เสียงพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้านะคะ มาเด้อ มากินขนมฝักบัวนำกันเด้อจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดนิ้วโป้งให้แหน่เด้อจ้านะ ขอคนรักกันนะคะ มาหลายๆ เด้อจ้านะคะ ขอลูกค้าทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ ให้มาติดตามช่องยูทูบของเราเยอะๆ เด้อนะคะ มาเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของสัจจะวาจาในการไปอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวพี่นิดเองเนาะ ที่เคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ตั้งแต่อดีต ทีเนี้ยเราเปลี่ยนเป้าหมายใหม่เนาะทุกคน เราเคยไปขอพร สมมติว่าเราเคยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไว้ แล้วผลสุดท้ายเราเลิกทำอะไรแบบนี้เนาะ เราก็ต้องตั้งเป้าใหม่จ้าพี่น้องนะ ขออโหสิกรรมแล้วตั้งเป้าหมายใหม่ ว่าเป้าหมายนั้นไม่ได้ทำแล้ว เราก็ต้องเริ่มใหม่นะคะ แต่เรายังคงมีสัจจะวาจาว่า หากเราประสบความสำเร็จเราจะกลับไปทำบุญที่วัดนั้นวัดนี้เนี่ย ถ้าเราอยากไปเราก็บอกท่านว่าเราจะกลับไป ถ้าไม่ได้กลับไปก็ลูกขอขมากรรม อาจจะไม่ได้ไปทำบุญที่วัดนั้นแล้วนะ ถ้ามีโอกาสแวะไปก็จะไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเราบอกตัวเราเองนี่แหละค่ะทุกคน จริงๆ แล้วการที่เราอะไปขอพรวัดนั้นวัดนี้อะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ทางธรรม ท่านก็สอนว่าไม่ให้เรามีสัจจะวาจาว่าเหมือนบนบานศาลกล่าวอะทุกคน ไปทำเพราะว่าเราอยากไปทำบุญเฉยๆอะ ได้ก็กลับไป ไม่กลับไปก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราจะไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถือซะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ท่านดึงดูดให้เราไปแล้วกันนะคะทุกคน ท่านมีจิตที่อยากจะให้ญาติโยมไปช่วยนะ สร้างบุญสร้างกุศล เราก็เลยต้องไปวัดนั้นวัดนี้ อยู่ดีทำไมเราอยากไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราเนี่ยเราก็อยากไปนะ เราอยากกลับไปวัดพระแก้วกับศาลหลักเมือง เพราะเราเคยไปขอพรท่านไว้ ตอนที่เราสงกรานต์เราขายไอติมใช่ไหม เราอยากขายดี ท่านก็มาเข้าฝัน ท่านบอกว่าให้ไปขายทางนู้นนะ ทางซอยสามัคคีแล้วจะขายดี เพราะแถวนั้นมีแต่คนนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยนะ แล้วมันก็ขายดีจริงๆ นะทุกคน ไปขายทางอื่นก็ขายได้นะ แต่กลับไม่เหมือนทางซอยสามัคคีอย่างเงี้ย เวลาคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ คุณต้องฝันค่ะ มันจะมีความฝันเข้ามาในจิตวิญญาณของคุณ แล้วท่านจะบอกเส้นทางให้คุณเดิน